ผมเป็นคนขับรถแท็กซี่กะดึก ทำงานตั้งแต่หกโมงเย็นถึงตีห้า เส้นที่วิ่งประจำคือถนนเปลี่ยวออกนอกเมือง ยิ่งดึกยิ่งเงียบ ยิ่งเงียบก็ยิ่งได้เงินดี คืนนั้นเกือบตี 3 ผมกำลังจะกลับอู่ เพราะทั้งคืนยังไม่ได้ผู้โดยสารเลย ขณะรถกำลังเลี้ยวผ่านป้ายรถเมล์เก่าๆ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนโบกรถ เธอใส่ชุดสีซีด ผมยาวปิดหน้า ยืนก้มหน้าอยู่ใต้เสาไฟที่กระพริบกระพริบ ผมลังเลนิดนึง แต่คิดว่าเป็นผู้โดยสารเที่ยวสุดท้ายของคืน เลยจอดรับ เธอเปิดประตูหลัง ขึ้นมานั่งเงียบๆ ไม่พูดอะไร ไปไหนครับ ผมถาม เธอตอบเสียงเบามาก ไปสุดทางค่ะ ผมงง แต่ก็ขับต่อ ตลอดทางในรถเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงขยับ ไม่มีเสียงถอนหายใจ เหมือนเบาะหลังว่างเปล่า ผมเหลือบมองกระจกหลัง เห็นเธอนั่งอยู่จริง แต่เงาในกระจกไม่สะท้อนหน้าเธอ มีแค่เงาดำๆ นั่งนิ่ง เหงื่อผมเริ่มไหล ทั้งที่แอร์เปิดแรงมาก ผมพยายามชวนคุย ถามว่าบ้านอยู่แถวไหน เธอไม่ตอบ แต่จู่ๆ ก็พูดขึ้นมาเองว่า พี่จำไม่ได้เหรอคะ ตรงนี้หนูเคยตาย ผมเหยียบเบรกแทบไม่ทัน หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก ถนนเส้นนั้นคือจุดที่เมื่อปีที่แล้วมีข่าวอุบัติเหตุรถชน ผู้หญิงเสียชีวิต ไม่มีใครรับศพหลายวัน ผมไม่กล้าหันกลับไปมองอีก ได้แต่ขับตรงไปเรื่อยๆ จนถึงสามแยกเปลี่ยวสุดสาย เธอพูดเบาๆ ว่า ตรงนี้แหละค่ะ ผมจอดรถ กลั้นใจหันไปมองเบาะหลัง ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ แต่เบาะหลังเปียกเย็น เหมือนมีคนนั่งอยู่เมื่อครู่ ผมขับรถหนีกลับอู่ทันที ไม่รับงานอีกเลยคืนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ผมเล่าเรื่องให้พี่วินฟัง พี่เขานิ่งไปนาน ก่อนจะพูดว่า ถ้าแกเจอผู้โดยสารเที่ยวสุดท้าย แล้วเขาไม่ลงเงิน แปลว่าเขาไม่เคยตั้งใจจะไปถึงปลายทางอยู่แล้ว ตั้งแต่นั้นมา ผมไม่เคยรับผู้โดยสารหลังตี 2 อีกเลย เพราะผมกลัวว่าผู้โดยสารเที่ยวสุดท้าย จะไม่ใช่คนอีกต่อไป
คืนหลอน Ghost Story ฟังตอนดึก อย่าฟังคนเดียว